สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง TSN News นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม ที่วัดทับทันโคกสวายนะครับท่านผู้ชมเนาะ เวลาตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ เรามาแบบบรรยากาศมืดๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแต่เราไปส่องตัวเลขกันด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปส่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็ค่อนข้างหลอนนะท่านผู้ชม เพราะว่าคืนนี้เราก็ใช้เทียนนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อมาส่องตัวเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็มองเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขเหมือนแอดมินหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ไปดูตัวเลขไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เห็นนะครับท่านผู้ชมก็เราก็เห็นแล้วนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เราเห็นก็เป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็มองเห็นเป็นเลขสี่เก้านะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามองเห็นนะครับท่านผู้ชม สี่เก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมซื้อกลับกันด้วยนะท่านผู้ชม หากใครมองเห็นต่างจากตัวแอดมินเองนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง TSN News นะครับท่านผู้ชม ขอฝากช่อง TSN News ไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมอีกสักช่องนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราสรรหาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขกันด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราให้คุณยายรูปให้นะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับคุณยายกำลังรูปตัวเลขอยู่นะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเลขสี่เก้านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเลขสี่เก้านะท่านผู้ชมเนาะ สี่เก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อกลับกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับใครมองเห็นแตกต่างไปจากแอดมินก็คอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปได้นะครับท่านผู้ชมนะ จะได้คุยกันกับทางแอดมินนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็น เหมือนใบหน้าของคนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม จะเห็นใบหน้านะครับท่านผู้ชมใบหน้าของคนเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นตาเห็นปากเห็นจมูกนะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินเองก็ขนลุกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็กลัวเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะทางแอดมินไม่เคยไปขอ หวยขอตัวเลขตอนกลางคืนนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เห็นหน้าคนอยู่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นตัว ตัวเลขแล้วก็มีหน้าคนเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆกันนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ขนลุกหมดเลยนะท่านผู้ชมขนหัวก็ลุกนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นแบบนี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับท่านผู้ชม มีใบหน้าของคนมองเห็นตาเห็นจมูกเห็นปากท่านผู้ชมเนาะ ก็กลัวนะท่านผู้ชมเนาะทางแอดมินเองก็กลัวนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะแอดมินก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ก็เป็นหน้าคนนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะท่านผู้ชมเนาะเรามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็คือสี่เก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไปซื้อ ดูนะครับท่านผู้ชมเผื่อเรามีโชคด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นก็เป็นเลขสี่เก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชม สำหรับใบหน้าของคนที่ปรากฏบนขอนเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ยังไม่หายไปนะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ยังมองเห็นอยู่นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าครับท่านผู้ชม